สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูป พบกับท่านผู้ชมวันนี้ 14 สิงหาคม 2565 รอบค่ำ 16 นาฬิกาเศษๆนะครับ ด่วนครับวันนี้ธกส.ขอแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบเป็นเรื่องสำคัญมาก เรื่องอะไรไปชมไปฟังรายละเอียดในคลิปครับ เมื่อเวลา 8 นาฬิกาวันที่ 14 สิงหาคม 2565 ครับ ที่เพจธกส. BAAC Thailand ซึ่งเป็นเพจของธนาคารธกส.ครับ ได้โพสต์ข้อความข่าวว่า ใครที่เห็นเพจที่มีการนำชื่อธกส.หรือโลโก้ธนาคารไปแอบอ้างเพื่อให้บริการพวกเงินกู้เงินด่วนต่างๆ ธนาคารขอแจ้งเตือนให้ทราบว่า ธนาคารไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเพจเหล่านั้น โดยท่านสามารถติดต่อติดตามอัปเดตผลิตภัณฑ์จากธกส.ได้ทาง Facebook ธกส. BAAC Thailand เท่านั้น หากพบเจอการแอบอ้างข้อมูลหรือธุรกรรมที่สำคัญที่สงสัยครับ สามารถส่งข้อมูลเข้ามาสอบถามได้ใน inbox ได้เลยค่ะ อันนี้ผู้โพสต์ เป็นสุภาพสตรีโพสต์นะครับ แล้วก็มีรูปภาพประกอบ เดี๋ยวให้ดูรูปภาพสักหน่อยนะครับ รูปภาพเขาก็บอกว่าธกส.ขอแจ้งระวังเพจแอบอ้าง ชื่อและโลโก้ธกส.เพื่อปล่อย เงินด่วนทันใจ ก็บอกว่า อย่าติดต่อแชทอย่าคลิกดูรายละเอียด อย่าให้ข้อมูลส่วนตัว อย่าแอดไลน์นะครับ แล้วก็ติดตามอัปเดตผลิตภัณฑ์เงินกู้อะไรต่างๆ ได้ที่ธกส. BAAC Thailand หรือหมายเลขโทรศัพท์ 02 555 0555 ครับ เอาละครับเราก็จะแนบลิงก์ เพจข่าวนี้ไว้ที่ คอมเมนต์แรกนะครับ ลิงก์ที่1นะครับ แล้วก็ลิงก์ที่2ก็จะแนบลิงก์ หน้าหลักของเพจ BAAC Thailand ซึ่งเป็นเพจของธนาคารธกส.ใครที่อยากจะติดตามข้อมูลของ BAAC Thailand ก็กดลิงก์ที่2แล้วก็กดถูกใจเอาไว้ ถ้าท่านมี Facebook นะครับ เกี่ยวกับข่าวจากธกส.ท่านจะเห็นตลอด ถ้า ท่านไปเข้าดูทางเพจธกส. BAAC Thailand จึงจะเป็นข้อมูลจริงจากธนาคารธกส.นะครับ ถ้าเป็นข้อมูลเพจอื่นๆ เป็นข้อมูลแอบอ้าง เพื่อเอาโลโก้ธกส.ไปเพื่อปล่อยเงินด่วนทันใจก็ระมัดระวังด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ